โอ้ คีบยังไวครับลงยังไว ลงแบบมีฝีมือเลยนะ ดูโอ้พี่น้อง ได้ลงแล้วครับ มาถึงตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อบ่ายสองมันได้ลงช่วงบ่าย บ่ายโมงยี่สิบสามนะครับรถมันเยอะรถมันเยอะเราก็ต้อง อ่าได้รอรอคอยหน่อยนะฮะถ้ารถไม่ค่อยเยอะมันก็ อ่าจะได้ลงลงหน่อยนะ โอ้ดู โอ้ดู ขีบนี่ ฝีมือครับฝีมือ ยังไวอ่ะ ไม่กระโตกกระตากนะฮะรถไม่โยกแรงโอ้ โอ้โอ้ นี่ เมื่อก่อนนู่นเราไปจอดอยู่ตรงนู้นนะฝั่งนู้น น่าจะตรงนู้นน่ะ เมื่อก่อน อันนี้เราก็ มาจอดอยู่ใกล้ๆโรงงานเลยนะ แล้วแต่แล้วแต่นะฮะ ลง ลงเสร็จก็เดี๋ยวก็จะไปขึ้นงาน อยู่ไหนบ่ ระยะทางก็ประมาณเอ่อ เก้าสิบกว่าโล ไปรับของแล้วก็ได้ไปหนองคาย คีบนิ่มด้วยนะพี่น้องดู นี่คีบนิ่มมาก นิ่มจริงๆ ชุดก่อนมาคีบไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่นะ เร่ง <laughs> เร่งเครื่องแรง ชุดก่อน เร่ง <laughs> โอ้ตะลุด โอ้ร้อยแปดเลยอะเร่งเออ อันนี้ นิ่มๆครับนิ่มๆดูการขับนิ่มใจเย็น ใจเย็นพอสมควรครับ ก็ถือว่าดีครับขับแบบนี้ เราก็อยู่ที่เมโทรกาญจนบุรี ไม้ก็เป็นภูเขาเลย เดี๋ยวต้องดับรถแล้วเนี่ย แค่รอรอว่าเขาให้ถอยอีกนะ ดู เกือบหมดครึ่งหนึ่งแล้วนะ โอ้ยังไวอ่ะคีบ ยังไวอ่ะ อันนี้เราก็ไม่ได้ถ่าย ถ่ายโดยรวมนะเราก็ถ่ายแต่รถเรานะ แล้วก็ อาจจะเห็นรถคีบหน่อย เดี๋ยวก็จะทำไอ้ที่ ใส่รองเท้าใหม่ครับนี่ใส่ตรงนี้เป็นเลสเลยพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดใหม่ จะจัดอยู่ อันนี้ก็จะจัดอยู่